สวัสดีครับพบกับช่องสีชมพูกับแอมมี่สีชมพูครับ ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณที่คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้นะครับแล้วก็เจอกันอีกครั้งนะครับกับช่องสีชมพูนะครับก็ เหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะมาดูโพยที่ แม่นๆนะครับโพยที่แบบ ที่เราตามอยู่ทุกงวดนะครับวันนี้มาดูกุยของกูยเซราะกราวกันอีกหนึ่งโดยที่เราจะเอากูยเซราะกราวไปเทียบกับโพยอื่นๆดูนะครับว่าชนกับโพยไหนบ้างนะครับผมของกูยเซราะกราวนะครับกูยเซราะกราววันงวดที่1กรกฎาคม65นะครับมี3ตัวให้เป็น416แล้วก็417นะครับโดยที่2ตัวมี16 17แล้วก็18นะครับผม ซึ่งจะมีตัวห้อยเป็น952แต่ว่ามีไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าทำไมถึงห้อยเป็น952อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับผม แล้วก็วิ่งล่างครับล่างเป็น83 93 03นะครับที่การเป็น85กับ95นะครับซึ่งตัว83นี่ก็จะชนกับของศาสตร์มืดเหมือนกันนะครับแล้วก็3993นี่ก็เป็นเลขที่ชนกันหลายๆเจ้าเหมือนกันนะครับก็สามารถเลือกกันได้นะครับ แล้วเราลองมาเทียบกับของโพยอื่นๆดูนะครับดูเทียบกับอันแรกนะครับของ ซื้อหวยยังโยมเทียบกับกูยเซราะกราวนะครับซื้อหวยยังโยมเทียบกับกูยเซราะกราวก็ ซื้อหวยโยมนี่ให้เป็น571นะครับ571แล้วก็กูยเซราะกราวนี่เป็น417ซึ่งต่างกันแค่5กับ4แค่นั้นนะครับ จะเห็นว่าเป็นแบบ17นี่ชนกันนะ17เนี่ยชนกันเต็มเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นงวดนี้17ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าแต่ที่เราดูในคลิปก่อนๆนะที่เราดูกันนะครับก็คือ1771เนี่ย ชนกันในหลายๆเจ้าหลายๆโพยเลยนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยงวดนี้กูยเซราะกราวเนี่ยให้18ด้วยซึ่งชนกับซึ่งหวยยังโยมพอออกมาปั๊บเอ็มเห็นดูเฮ้ยเลขมันใกล้เคียงกันมากเลยครับเฮ้ยน่าสนใจมากนะ1718นี่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ของ ตัวของกูยเซราะกราวนะครับซึ่งตัวล่างเนี่ยแต่ว่าจริงอาจจะมาล่างก็ได้นะตัว8เนี่ยตัว8เนี่ยแอดมินคิดว่าน่าจะมาล่างนะมาล่างเหมือนกันนะครับ หรือว่าอาจจะมาทั้งบนทั้งล่างเลยก็ได้แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นไปได้ที่ งวดก่อนมันเป็น807นะผมคิดว่างวดเนี้ยเป็นไปได้เหมือนกันที่ไม่8ก็7น่าจะถูกลากลงมานะครับหรือไม่อาจจะมาลากลงมา2อันก็ได้เป็น817อย่างนี้ก็ได้นะ817ตัวนี้เลยก็ได้นะครับผม ก็คือน่าสนใจทั้ง2อันเลยนะครับน่าสนใจทั้ง2อันเลยนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับคู่โต๊ดบนคู่โต๊ดบนก็จะ เน้นก็จะชนแค่ตรง8เนาะ8นะแล้วก็เลขเราเฉพาะวงในนะครับมี8 3 8 5นี่ก็ชนกันนะครับแต่ว่างวดนี้เลขชนกันหลายตัวเหมือนกันนะครับแต่ว่าซึ่งเลขที่ชนกันเนี่ยโอกาสออกค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับลองเทียบกับดุยพลานอีกอันหนึ่งนะครับดุยพลานอีกอันหนึ่ง ดุยพระลานนะครับดูว่าตัวไหนที่ชนกันบ้าง41ชนไหมอ๋อ41ก็ถือว่าชนเหมือนกันนะเพราะว่านี่เป็น416แล้วก็417นะครับอ๋อนี่ชนหมดเลยนะครับกุยงวดนี้กูยเซราะกราวกับดุยพระลานนี่ค่อนข้างจะชนกันหมดเลยนะครับก็คือเป็นถ้าเราดูนะเป็น417เลยนะครับ417แล้วก็416เลยนะครับถ้าเกิดเราเทียบบน ซึ่ง ดุยพระลานเนี่ยเน้นตรงนี้เป็นบนนะครับแล้วล่างเนี่ยเป็นแบบ73 93ประมาณนี้นะครับผมอันนี้ถือว่าชนนะพอชนอย่างนี้น่าสนใจที่จะซื้อ3ตัวได้นะครับ อ๋อแล้วก็เลข3ตัวเลข3ตัวชนไหมตัวนี้ของดุยพระลานให้เป็น741ซึ่งก็ชนกับของกูยเซราะกราวเต็มๆเลยนะครับ น่าจะเคยมีครั้งหนึ่งที่ชนกันแล้วออก3ตัวนะผมว่าถูก3ตัวทั้ง2โพยถ้ามีจำไม่ผิดนะมันจะมีครั้งหนึ่งนะ อันนี้น่าสนใจนะ417เนี่ยน่าสนใจนะครับแต่ว่าโดยปกติแอดมินจะไม่ค่อยชอบซื้อเลข4เท่าไหร่นะครับแต่ว่า ก็เป็นไปได้นะเป็นไปได้นะมันเคยออกเป็นแบบ4664อันเนี้ยเอ้ยตอนมันเป็น642มานะ642มานะ อันนี้ก็เป็น47ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ47อะไรเงี้ย เลขก็แบบ น่าสนใจนะครับ พอดูเลขที่ชนกันนะครับเลขที่ชนกันนะครับ416 416 417อาจจะชนกันแต่ที่417 741นะครับ3ตัวเพราะฉะนั้นตัวนี้ เน้นไว้เลยนะครับเน้นไว้เลยน่าสนใจมากๆเน้นไว้เลยนะครับซึ่ง17นี่ก็ชนกับของอาจารย์ประเสริฐด้วยอาจารย์ประเสริฐก็มี17ด้วยนะอาจารย์ประเสริฐที่เข้าหลายๆงวดก็มี17ด้วยเหมือนกันนะครับเป็น1อันที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับซึ่งหวยยังยมก็มี17อีกเหมือนกันนะครับแต่อาจจะเป็นเน้นเป็น5 7 1อะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ใช่4นะฮะ เพราะฉะนั้น71น่าสนใจมาก71บนน่าสนใจมากๆเลยนะครับอาจจะไม่ใช่ชนกับ ศาสตร์มืดนะครับแต่ว่าเลขมันแบบชนกันหลายเจ้ามากๆเลย ตัวบนนะตัวบนนี่ชนกันหลายเจ้ามากๆเลยล่างนี่ไม่คิดว่าน่าจะเป็น8นะแต่ว่าล่างเนี่ยค่อนข้างจะมั่นใจว่าน่าจะเป็น8เมื่อก่อนเป็นแบบ92แล้วไงวันนี้ก็จะเป็นแบบ82 83อะไรอย่างเงี้ยน่าสนใจมากนะ เลขก็จะชอบไล่ๆกันอย่างนี้เลยนะแต่บนเนี่ยเริ่มน้ำหนักตอนเนี้ยเริ่มเอ็นไปที่7กับ1ละ7117ละ แต่จะเป็นอะไรกับ7117อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวไหนเป็น5หรือเปล่านะครับเป็น8หรือเปล่าเป็นของแบบเพื่ออย่างโยม5กับ8นี่หรือว่าจะเป็น4นะครับแต่ว่าปกติมีไม่ค่อยชอบซื้อ4เลยจริงๆนะครับไม่ค่อยชอบซื้อจริงๆเลยจริง ซึ่ง มันอาจจะออกก็ได้ <laughs> พอไม่ได้ซื้ออาจจะออกก็ได้นะครับตัว4นะอ่ะ สำหรับ FC ท่านไหนนะครับชอบตัวไหนก็สามารถเลือกกันได้เลยเดี๋ยวเราลองดูอีกนิดนึงถ้าเกิด เดี๋ยวถ้าเกิดเรามีตัวไหนเราลองดูโพยโต๊ดใบนี้ดีกว่าโพยโต๊ดใบนี้ดีกว่า ดูว่าโพยโต๊ดตัวนี้มันชนไหมมันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับมีไหมมี71ไหมไม่มีเนาะไม่มีนะ อันนี้ล่างก็จะเป็นโซนแบบ83 80อย่างเงี้ย37อันนี้ก็ล่างจะเป็นทางเดียวกันพอเป็นทางเดียวกันเนี่ยมันชอบเอามาออกจริงๆนะชอบมาออกจริงเวลามันตัวไหนมันชนกันเนี่ยแบบ3808นี่ก็ชนกันหลายอันเหมือนกันนะมันก็โอ้ยเป็นไปได้เหมือนกันนะครับคล้ายๆกับ92ในงวดก่อนเลยนะก็ชนกันหลายๆอันเหมือนกันนะ แต่ตัวเนี้ยโพยเนี้ยของดาวบนฟ้าเนี่ยแอดมินไม่แน่ใจว่ามันเป็นของจริงหรือเปล่านะแต่ว่าลองดูแล้วกันสมมติของจริงเพราะถ้าจะออกตรงนี้ตัวไหนที่น่าสนใจบ้างแอดดาวบนฟ้า มันก็มี14นะแต่ว่า7ไม่มีนะ17ไม่มี17เผื่อเพื่อนที่ชอบอันไหนเลือกเอาได้เลยมันเยอะ <laughs> มันก็เยอะจริงๆนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสรุปคลิปนี้ของ จะเน้นไปทางย้ำของกูยเซราะกราวเองเพื่อเอากูยเซราะกราวไปเทียบกับหลายๆโพยนะครับซึ่งเลขสวยมากเหมือนกันวันนี้เลขสวยมากกันแล้วก็ชนกันหลายอันเหมือนกัน17นี่ชนกันเยอะมากเลยน่าสนใจมากๆเลย17ซึ่ง8เนี่ยมันน่าจบมากจะมาล่างมากกว่านะครับพึ่ง8เนี่ยก็ชนล่างกันเยอะมากๆเหมือนกันนะ8เนี่ย93เนี่ย83 93เนี่ยน่าสนใจมากจริงๆนะครับ เดี๋ยวให้แบบกันไว้สักหน่อยนะกันไว้สักหน่อยนะครับแต่บนเนี่ย17คู่กับอะไรสักตัวหนึ่งเนี่ยน่าสนใจมากมันเป็นโอกาสไปได้เป็นไปได้สูง จริงๆมันอาจจะลากมา2ตัวเนี่ยเป็นมากมาทั้ง8ทั้ง7เลยก็ได้นะหรือว่าได้ความทั้ง8เป็น0อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเอามาทั้ง2ตัวเลยตัวเก่านะตัวเก่าเพราะว่าช่วงเนี้ยชอบเอาตัวเก่าที่ออกงวดก่อนอะ มาเป็นแบบ สมมติว่างวดก่อนเป็น807เงี้ยงวดนี้อาจจะเป็นแบบ80มาท้าย8008อะไรอย่างเงี้ย อันหนึ่งหรือไม่ก็เป็นแบบเอา8กับ7มาหรือไม่ก็เป็นแบบเอา0กับ7มาอะไรอย่างเงี้ย2ตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างน้อยๆมันคิดว่าน่าจะมาตัวหนึ่งนะ7แนวโน้มน่าจะมาบนสูงนะ8นี่มันคิดว่าน่าจะไปลงล่างนะ8จะมาทั้งบนทั้งล่างได้ไหมไม่แน่ใจเหมือนกันนะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าคิดว่า8น่าจะมาล่างแล้ว7น่าจะอยู่บนนะ น่าจะนะครับผมเพราะว่าอันนี้ดูจากโพยอื่นๆนะอันนี้ไม่ได้คำนวณจากของสามมือนะสามมือก็จะเป็นเลข083 082อยู่แล้วแต่ว่าสามมือเนี่ยชอบเข้าล่างส่วนหลังนี้ชอบเข้าล่าง2ตัวล่างนะเพราะ82 83น่าสนใจนะสามมือนะครับผมมีกัดทุ่มเลยแหละมีกัดทุ่มเลยแหละ82 83นี่น่าทุ่มเลยนะครับผมนะเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนะครับเราจะมาวิเคราะห์แล้วก็จับโพยแบบแม่นๆกันอีกทีนึงนะครับเรื่อยๆนะครับผมมีอีกหลายโพยเลยแหละในงวดนี้เดี๋ยวเราลุยกันนะครับว่าโพยไหนบ้างนะครับแล้วก็จะเน้นอันไหนบ้างเดี๋ยว ก่อนหวยออกก็โค้งสุดท้ายนะเดี๋ยวดูกันอีกทีนึง ตอนนี้ น่าจะวัน2วันเดี๋ยวตลาดน่าจะเปิดแล้วแหละ ตลาดน่าจะเปิดเร็วอยู่นะครับผม เรามาวิเคราะห์กันก่อนที่ตลาดจะเปิดนะกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้รวยๆทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยนะครับสวัสดีครับ